และวันนี้นะคะก็เป็นคิวของนักร้องสาวสุดเซอร์อย่างปาล์มมี่ค่ะ ที่จะมาชวนทุกคนไปสนุกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยกันแบบปลอดภัยที่งานนี้นะคะ กับ MONO29 Pattaya Countdown 2022 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้ค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ งานเขาดาวสุดยิ่งใหญ่อย่าง MONO29 Pattaya Countdown 2022 ก็จะเริ่มขึ้น โดยปีนี้จัดขึ้นที่แหลมบาลีไฮเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ ระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ซึ่งปีนี้ก็มีศิลปินมากมายเลย มาร่วมมอบความสุขให้กับแฟนเพลง และหนึ่งในศิลปินที่จะมาขึ้นคอนเสิร์ตก็คือปามี่นั่นเองค่ะ ที่จะร่วมโชว์ในคืนวันที่ 29 ธันวาคม คืนพรุ่งนี้แล้วนะคะ พร้อมรับประกันความสนุกปลอดภัยในแบบ New Normal ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปามี่นะคะ Mono29 นะคะเขาจะจัดงานพัทยา Countdown ในปี 2022 ค่ะก็เชิญเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่คิดว่าตัวเองสุขภาพดีและปลอดภัยนะคะ มาร่วมงานนี้ด้วยกันได้ที่พัทยานะคะแล้วเจอกันค่ะ